สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ครับมาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยคือเก่าค่ะ เจ๊ตาจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาเนาะ สวัสดีเอฟซี บ่ว่าจะเป็นคนใหม่คนเก่าเนาะค่ะ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามาให้กำลังแรงใจเนาะ เห็นอยู่นี่กับประวัติเจ๊ปากแดงเด้อค่ะพี่น้อง กับ อ.เพชรค่ะ เข้าไปวันที่ 23 เนาะ ของเจ๊ปากแดงสองตัวมาหนึ่งตัวค่ะ ของ อ.เพชรเข้าไปเต็มๆ ตรงๆ 62 วิ่งรูด 62 เลขออก 26 เนาะค่ะ ประวัติของเจ๊ปากแดง ของ อ.เพชรค่ะ เจ๊ปากแดงบ่ทันหลุดเด้อค่ะพี่น้อง เข้าตลอดค่ะ สองตัวมาหนึ่งตัว วันที่ 18 เพิ่นก็เข้าไป 48 ค่ะ ของเจ๊ปากแดงเนาะ มาเบิ่งแนวทางใหม่ของเพิ่นค่ะ ให้มาแล้วของเจ๊ปากแดง ไผจะตามต่อก็เตรียมแคปหน้าจอเด้อค่ะ ของเจ๊ปากแดง ในวันที่ 25 เนาะค่ะ 25 2 ทุ่มครึ่ง กราบขอบบุญขอบคุณเจ๊ปากแดงหลายๆ เด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ เลขเพิ่นก็ถือว่าเดินดีอยู่ค่ะ ของเจ๊ปากแดง ไปต่อกันวันที่ 25 เนาะค่ะ ลาวพัฒนาเป็นวันพุธ วันพุธที่ 25 ค่ะ เตรียมแคปหน้าจอ ไผจะไปต่อกับเพิ่น ลาวพัฒนา เจ๊ปากแดง วิ่งรูดเพิ่นให้มา 9 กับ 4 ค่ะ สองตัวสี่หาง 94 95 48 47 เบิ้ลก็จะมี 99 กับ 44 ค่ะ สามตัวสามหาง 948 495 949 ค่ะ สายวิ่งสายรูดค่ะพี่น้อง เพิ่นวงกลมเอาทั้งสองตัวเลย เด่น เด่นทั้งสองตัวเนาะ ทั้ง 9 ทั้ง 4 เนาะ แล้วก็สองตัวสองหางค่ะ เพิ่นเน้น 94 กับ 48 ค่ะ สองหางสามตัว 948 949 ค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ไผจะตามต่อกับเจ๊ปากแดงเนาะ ไผจะตามต่อกับเจ๊ปากแดง แคปหน้าจอค่ะ เจ๊ปากแดง เพิ่นก็เดินดีอยู่ค่ะ นี่จะเป็นของ อ.เพชรค่ะ อ.เพชรก็เข้าไปวันที่ 20 เพิ่นก็เข้าไปเนาะค่ะ 56 ตรงๆ ค่ะ 18 หลุดไปค่ะ ของ อ.เพชร นี่จะเป็นสามงวดเนาะ ประวัติเพิ่นที่เจ๊ตาให้เบิ่งเนาะค่ะ เบิ่งจักหน้อยเนาะ แล้วก็มาเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่นค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณ อ.เพชรค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ มีไผได้ไผตามนำ อ.เพชรบ่น้อค่ะ สายวิ่งสายรูด เอฟซีของ อ.เพชรมีไผตามบ่ค่ะ ถ้าไผได้ก็ดีใจนำเนาะ สองงวดติดค่ะ ของ อ.เพชร สองงวดติด วันที่ 20 เพิ่นก็เข้าไป 56 วันที่ 23 ก็เข้ามา 62 เนาะค่ะ สองงวดติดแล้ว ของ อ.เพชร พิจารณาไว้ ถ้าลุ้นกัน 2 ทุ่มครึ่งค่ะพี่น้อง พิจารณาชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ของ อ.เพชร แนวทางใหม่ค่ะ มาลุ้นกันต่อ ลุ้นกันต่อลาวพัฒนา วิ่งรูดเพิ่นให้มา 3 กับ 4 ค่ะ สองตัวสี่หาง 34 35 45 46 ค่ะ เบิ้ลก็จะมี 33 44 สามตัวสามหาง 346 435 334 ค่ะ สายวิ่งสายรูด พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้อง อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ สองตัวสองหางค่ะ 34 35 สามตัวสองหาง 435 334 ค่ะ เพิ่นเน้นมาให้ เพิ่นวงกลมมาให้เนาะ อ้าว พิจารณาเบิ่งพี่น้อง ถ้าชอบก็จัดเนาะค่ะ ถ้าขัดก็ผ่านเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทาง พิจารณาเบิ่ง ชอบก็จั่งจัดเนาะค่ะ เอาต่อไปค่ะ ต่อไป ต่อไปเป็นของล็อกเทียนทะเลค่ะ ล็อกเทียนทะเลหลุดไปค่ะ วันที่ 23 หลุดไป ไปเบิ่งประวัติเพิ่นจักหน่อย ล็อกเทียน เอ้ย ล็อกเทียนทะเลว่าซั่นพี่น้อง เว้าคักเว้าแน่เนาะ เลขล็อกหนองบัวค่ะ โอ้ เจ๊ตาเจ้าก็ได้ เลขคือเข้าอยู่เหรอ <laughs> เลขล็อกหนองบัวหลุดไปค่ะ หลุดสองงวดเนาะ หลุดวันที่ 20 กับวันที่ 23 ค่ะ ล็อกหนองบัวเข้าไปวันที่ 28 เนาะ หลุดสองงวด เข้าไปวันที่ 18 วันที่ 20 หลุด 23 หลุด มาเบิ่งแนวทางใหม่ของเพิ่น กราบขอโทษขออภัยเว้าผิด อ่านชื่อเพิ่นผิด ล็อกหนองบัวค่ะ วิ่งรูดเพิ่นให้มา 9 กับ 4 สองตัวสี่หาง 94 95 ค่ะ 43 42 เบิ้ลมี 99 กับ 44 สามตัวสามหาง 942 495 494 สองตัวสองหางค่ะ 94 กับ 43 เพิ่นเน้นให้ แล้วก็สามตัวสองหางค่ะ 942 494 ค่ะ อ้าว กราบขอบบุญขอบคุณเลขล็อกหนองบัวเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ แล้วก็ขาดบ่ได้คือเอฟซีค่ะ เอฟซี บ่ว่าจะเป็นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่เนาะค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ มากดติดตามเนาะค่ะ มาคอมเมนต์ในช่องน้อยๆ ของเจ๊ตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ที่มาให้กำลังแรงใจ แคปหน้าจอแล้วไปต่อค่ะ แคปหน้าจอแล้วไปต่อ เป็นของใครเนาะ เลขล็อกหนองบัวค่ะ ใครจะตามต่อก็แคปหน้าจอเด้อค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นของเลขล็อกอุดรก็หลุดค่ะพี่น้อง ล็อกอุดรช่วงนี้บ่ค่อยเดินเนาะ บ่เดิน ล็อกอุดรน่ะหลุด หลุดค่ะ เลขหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้อง กราบขอโทษขออภัยแทนเลขล็อกอุดรเนาะค่ะ ขออภัยเอฟซีที่เลขเพิ่นบ่เดินบ่เข้าเนาะ แต่ก็ให้กำลังแรงใจกันคือเก่าล่ะค่ะ กราบขอบคุณขอบคุณเลขล็อกอุดรค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตา เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะ หลุดไปก็ขออภัยหลายๆ มาตามโตใหม่ของเพิ่นค่ะ เลขล็อกอุดร ตัวใหม่ให้มาแล้ว เฮาก็ไปต่อค่ะ พิจารณาเอา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ เลขล็อกอุดร วิ่งรูดเพิ่นให้มา 7 กับ 4 ค่ะ สองตัวสี่หาง 78 79 47 48 เบิ้ลก็จะมี 77 44 สามตัวสามหางค่ะ 748 478 747 ค่ะ สองหางค่ะ สองตัวเพิ่นให้มา 78 กับ 47 วิ่งรูดเพิ่นวงกลม เด่นมาตัวเดียวเลยค่ะ เด่น 4 สามตัวสองหางค่ะ 478 747 ชอบกะจัดค่ะ แคปหน้าจอเลขล็อกอุดร ไผจะไปพิจารณาในวันที่ 25 เนาะค่ะ ไผจะไปต่อกับเลขล็อกอุดร วันที่ 25 เป็นวันพุธ 2 ทุ่มครึ่ง ลาวพัฒนาค่ะ เตรียมตัวแคปหน้าจอ ใครจะไปต่อ แนวทางเพิ่นก็บ่หลายหางดอกค่ะ บ่หลายหาง สี่หางเนาะ สี่หาง พิจารณาเบิ่งเอา สี่หางเนาะ เด่นเพิ่นก็ 4 คลิปนี้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้พี่น้องโชคดี มีความสุข แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปก็ขอให้มีโชค กลับมาก็ขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ